พี่น้องเบิ่งแหน่ ยอดโฮปพี่น้องเอ๋ย เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ทุกคน ยอดโฮป ต้นโฮปเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าเคียโฮปเด้นี่ นี่ สูงแล้วทุกคนนี่เห็นบ่ นี่ เก็บไปอ่อมไปแกงไปลวกได้จ้ะพี่น้อง ไปนึ่งใส่ปลาแซ่บแซ่บ กินกับแจ่วกับป่นค่ะทุกคน พุ้น ปื๊ด หลายแฮง พุ้น ท้าวเคีย บ่มาจักเทื่อ แม่นเบิดเลยทุกคนนี่ เห็นบ่ เก็บได้เบิดเลยทุกคนนี่ เห็นบ่ บัดนี้เราสิได้เก็บไปแกง หลายแฮงพุ้น พุ้น โอ้ย มื้อนี้มาซอมเบิ่งก่อนเด้อทุกคน บ่ทันได้เก็บไป สะออน สะออน เห็นบ่ อันนี้ก็ โอ้ พุ้น นี่ นี่ เก็บไปแกง ไปนึ่ง ใส่ปลาแซ่บแซ่บทุกคน ยอดโฮปนี่ ทางนี้ก็หลายทุกคน ปื๊ด นี่ นี่ นี่เห็นบ่ นี่ โอ้ สะออน สะออน ว่าสิบ่เก็บก็สิได้เก็บเด้อทุกคน นี่ สิพาชมก่อนเนาะค่ะ ว่ามันเป็นใบจั่งใด เป็นใบแบบนี้เลยค่ะ นี่ นี่ เก็บยอดมันไปแบบนี้เลย หลายแฮงทุกคน นี่ นี่ ปื๊ด พุ้น ที่เป็นเคียแห้งๆ จั่งซี้แม่นเบิดเด้อทุกคน เปิด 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 ป๊าด อยู่นำพื้น มื้อนี้บ่ได้เก็บไปเด้อจ้ะ บ่มีอุปกรณ์เก็บค่ะทุกคน พื้นปื๊ด กำลังแตกขึ้น อันนี้ท้าวเคียขึ้นแล้วบักสูงเลยทุกคน นี่เห็นบ่ ฉันจอดจักรยานไว้ข้างพุ้น คักคักคัก ป่านี่ เปิดล่ะ มีแต่แนวเดียว มาเบิ่งอันนี้ ปื๊ด พี่น้อง ปีหน้าเจอกันพุ้น ผักเสี้ยนฝรั่ง มีแต่เบี้ยเลย ปื๊ดล่ะ นี่ ห้อยเขาเจ้าเด็ดไปเด้อนี่ เอามื้อหลังยังสิมาเก็บอยู่ พุ้น โอ้ย ยอดอัวๆ เลยนี่ เห็นบ่ ปื๊ด นี่ เก็บได้เบิด เก็บได้เบิด สะออน สะออนนี่ เห็นบ่ อันนี้ก็แม่นเบิดเด้อจ้ะนี่ ปาด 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 พี่น้อง พ้อไม้ใหม่พุ้นน่ะ ถ้าเก็บแป๊บเดียวเลยเด้อนี่ มื้อนี้ฉันบ่ได้เอาอุปกรณ์มา เห็นบ่ ปื๊ด หมามุ้ยก็หลาย แต่ที่แน่ ผักเสี้ยนฝรั่งพี่น้อง เต็มพื้นเลย ปื๊ด ปื๊ด ขอถ่ายวิดีโอก่อน มื้อนี้สิพามาชม ปื๊ดล่ะ ผักเสี้ยนฝรั่งเบี้ยเต็มอยู่พี่น้อง ยอดโฮปก็หลาย ปื๊ดล่ะ สะออน สะออน มีแต่แนวเดียว ฮู้หมายแล้ว ฮู้หมายใหม่แล้วทุกคน คนโชคดีมาขี้กับพ้อแนวกิน <laughs> นี่ค่ะทุกคน ยอดประมาณนี้ล่ะ นี่เห็นบ่ สุดยอดเลย กำลังแตก เห็นบ่ เขาเรียกว่ายอดฮอป บ่ทันเด็ดเด้อทุกคน ฉันสิมาเอาใหม่ งามแฮง ไปจ้าพี่น้อง เมือบ้านก่อน นี่ เอาไปนึ่งใส่ปลา ฉันหาปลามาดีๆ ก่อน ฉันสิมาเก็บ เต็มพื้นอยู่ค่ะทุกคน กำลังสิแตกขึ้น เห็นบ่ สุดยอดเลย นี่ เท้าเคลียร์ขึ้น เคลียร์เก่าๆ นี่แม่นเบิดเลยนี่ เห็นบ่ อันนี้แฮงอัวแฮง นี่ อันนี้ยิ่งอัวแฮงนี่ เด็ดได้เลยนี่ ไปทุกคน เมือบ้านก่อน สะออนปลานี่